สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดซุยม้งด้ามไม้นะครับของช่างยันนะครับ ด้ามบ้องที่เพื่อนๆถามนะครับ ตอนนี้ไม่ได้นำมาขายแล้วนะครับ เพราะว่าดูแล้ว มันขัดใจนิดๆนะครับ เลยเอามาขายแต่ด้ามไม้นะครับ ผมว่ามันจับถนัดมือดีนะครับ ด้ามไม้ เนี่ย มีดซุยใบข้าวใบคา มีดซุยม้งหรือ มีดควานช้างก็ได้ครับมันคล้ายกันหมดนะครับ ผลงานของช่างยันนะครับ ยันแหนบแท้โลโก้ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ยังราคาเดิมนะครับ ราคาเดิม 450 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบมีดโดยเฉลี่ยนะครับ ยาวนะครับ 12 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว เล่มนี้จะกว้างสุดนะครับ 2 นิ้ว เดี๋ยวมาดูใบนี้นะครับ ดูเหมือนจะแคบหน่อยนะครับ ใบยาว 12 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.9 นี่เห็นไหมครับ สันก็จะไม่หนาไม่บางนะครับ อยู่ประมาณ 6 มิลครับ ใบนี้ก็ดูแคบหน่อย ใบกว้างสุดเนี่ยน่าจะมีอยู่เล่มเดียว นี่อีกเล่มหนึ่งน่าจะอยู่ 2 นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็ 12 นิ้วนะครับ กว้าง 1.9 เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ น่าใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มสุดท้าย ชุดนี้น่าจะมีอยู่ 2 เล่ม 2 เล่มที่ใบกว้าง 2 นิ้ว 12 นิ้วครับความยาว เนี่ยกว้าง 2 นิ้วนะครับ มีอยู่ 2 เล่ม มีเล่มที่ 3 กับเล่มสุดท้ายนะครับ กว้าง 2 นิ้วสำหรับคนที่ชอบนะครับ ครับก็ราคาเดิมนะครับ 450 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้เนื้อแข็งปอกคอปอกคอกันวันไหนนะครับ ใส่ด้ามด้วยคลั่งนะครับ ช่างยันนี่อัดคลั่งแน่นนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ